หัวใจพังแน่ถ้าไม่รู้จักสารอาหารตัวนี้นะคะทุกคน หัวใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเนาะและสารอาหารที่หัวใจต้องการนะคะก็คือโคเอนไซม์คิวเทน โคเอนไซม์คิวเทนคือสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายของเราสังเคราะห์ขึ้นมาได้เองนะคะ แต่เมื่อเรากินอาหารผิดพลาดอายุที่มากขึ้นทำให้เกิดการผลิตโคเอนไซม์คิวเทนที่ลดลงค่ะ และการลดลงของโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยส่งผลต่อความเสี่ยงของการเกิดโรค4โรค อันดับแรกเลยก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ซึ่งระบบหัวใจเนี่ยจะต้องใช้สารอาหารที่เรียกว่าโคเอนไซม์คิวเทน เพราะโคเอนไซม์คิวเทนจะให้พลังงานกับเซลล์ค่ะ เมื่อเซลล์ได้รับพลังงานนะคะ เซลล์จะมีองค์ประกอบของเซลล์ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย เวลาไมโตคอนเดรียได้รับพลังงาน ซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการช่วยทำให้เกิดกระบวนการของการหายใจที่ตรงระบบนะคะ ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์แต่ละเซลล์โดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเซลล์หัวใจ ซึ่งเซลล์หัวใจเนี่ยถ้าทำงานลดประสิทธิภาพลงจากการขาดสารอาหาร ก็จะส่งผลให้เราเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจโต หัวใจเต้นผิดจังหวะ ลิ้นหัวใจรั่ว อะไรทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้ รวมถึงโรคที่เกิดเกี่ยวกับระบบท่อเลือดและหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันหรือว่าเบาหวาน ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่เซลล์ขาดสารอาหารที่เรียกว่าโคเอนไซม์คิวเทนค่ะ ความเสี่ยงของอีกโรคหนึ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยก็คือ ภาวะที่เซลล์หยุดการทำงานกระทันหัน เราเคยได้ยินนักกีฬาที่จู่ๆก็ล้มตึงลงไปนะคะ เขาเรียกว่าภาวะของ sudden death หรือว่าการที่หัวใจวายเฉียบพลันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือภาวะที่เซลล์เนี่ยขาดพลังงาน เซลล์จึงไม่ทำงานหยุดการทำงานทันทีค่ะ ภาวะนี้เกิดจากการขาดโคเอนไซม์คิวเทนนะคะ ความเสี่ยงอีกโรคหนึ่งที่เกิดจากการขาดโคเอนไซม์คิวเทนก็คือโรคพาร์กินสันค่ะ พาร์กินสันหรือว่าพากันสั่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 นเนี่ยนะคะ โรคพาร์กินสันในปัจจุบันเกิดขึ้นเยอะมาก เยอะมากกว่าเดิมมาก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  สาเหตุมาจากการใช้ยาลดไขมัน ยาลดความดัน ยาเบาหวาน ยาต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับยาเนาะ การกินยาทุกๆยาเนี่ยนะคะ จะส่งผลทำให้โคเอนไซม์คิวเทนในร่างกายลดปริมาณลงค่ะ ซึ่งเดิมเนี่ยผลิตได้น้อยอยู่แล้วในคนที่ไม่ได้ออกแบบอาหารการกินนะ แล้วก็คนที่มีอายุเยอะ แล้วพอกินยาเข้าไปเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้โคเอนไซม์คิวเทนลดลงไปฮวบเลยค่ะ เวลาที่เซลล์ขาดโคเอนไซม์คิวเทนเท่ากับเซลล์ขาดพลังงานนะคะ ในองค์ประกอบของเซลล์เนี่ยก็คือไมโตคอนเดรียเนาะ เวลาการหายใจในระดับเซลล์เขาเรียกว่าพลังงาน ATP นะคะ เวลาเซลล์ขาดพลังงานการหายใจในระดับเซลล์จะทำงานไม่ตรงระบบค่ะ เวลาไม่ตรงระบบ เซลล์ก็ไม่มีความสามารถในการที่จะกำจัดอนุมูลอิสระ และไม่มีความสามารถที่จะปกป้องเซลล์ของตัวเองเนาะ ร่างกายก็เลย เมื่อขาดโคเอนไซม์ Q10 มันเหมือนกับการขาดพลังงานนะคะ ร่างกายก็ต้องมีการสั่นเนาะซึ่งมันเป็นระบบอัตโนมัติเพื่อที่จะ ให้มันมีการกระตุ้นพวกนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นี้ เราก็เสิร์ฟโคเอนไซม์ Q10 เพื่อที่จะป้องกันโรคพาร์กินสันนะคะ ส่วนอีกความเสี่ยงหนึ่งของการขาดโคเอนไซม์ Q10 ก็คือโรคอัลไซเมอร์หรือว่าสมองเสื่อมนั่นเองค่ะ บทบาทของโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยมีผลทั้งต่อระบบหัวใจหลอดเลือดท่อเลือดไปจนถึงสมอง เพราะว่าในทุกอวัยวะทุกระบบมีการเชื่อมต่อการทำงานกันเนาะทุกๆเซลล์เซลล์ประสาทเซลล์สมองเซลล์หลอดเลือดเซลล์ทุกๆเซลล์เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พลังงานหมดนะถ้าเซลล์ขาดพลังงานปุ๊บการกำจัดพิษทำงานไม่ดีค่ะพิษก็สามารถที่จะวุ่นวายกับ DNA ได้เนาะแต่ถ้าเกิดเซลล์ของเราได้รับโคเอนไซม์ Q10 มีพลังงานเต็มสูบนะคะ พลังงานที่ทำให้เซลล์แข็งแรงแข็งแกร่งเนี่ยเขาก็จะช่วยกำจัดอนุมูลอิสระและก็ปกป้องพิษที่จะไปทำลายสมองนะคะทำลายประสาทสมองเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ตัวเองนะว่าเราเป็นคนที่ขาดโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งเราจะรู้ได้ก็คือคนที่มีภาวะขาดโคเอนไซม์ Q10 นะคะจะเหนื่อยง่ายเพลียง่ายหรือคนที่กินยาอยู่ตอนนี้ก็จะมีภาวะขาดโคเอนไซม์ Q10 เนาะการที่เราจะเสิร์ฟโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเราสามารถเสิร์ฟจากอาหารธรรมชาติเดิมได้นะคะไม่ว่าจะการกินถั่วลิสงนะการกินถั่วเหลืองหรือการกินปลาแซลมอนกินปลาที่มีไขมันที่ดีเนาะแต่ประเด็นก็คือการได้รับจากอาหารที่เป็นอาหารคงรูปแบบนี้เราไม่สามารถจะทราบปริมาณที่แน่นอนค่ะและบางครั้งการได้รับจากอาหารเนี่ยมันไม่เพียวแล้วก็บริสุทธิ์เหมือนกับการสกัดออกมานะคะซึ่งปริมาณการได้รับโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเพื่อที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเรามีภาวะที่เป็นปกติสุขเนาะเขาก็จะมีข้อแนะนำตั้งแต่ 30 มิลลิกรัมขึ้นไปนะคะไปจนถึง 100 มิลลิกรัมเนาะให้มีการทานอย่างต่อเนื่องโคเอนไซม์ Q10 ที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติ1นะคะปลอดภัยนะเพราะเราจะต้องทานในระยะยาวจะต้องไม่มีผลเสียต่อไตต่อตับต่อเซลล์ในร่างกายของเรานะคะนอกจากปลอดภัยแล้วเนี่ยจะต้องให้ผลในการที่รู้สึกได้นะคะเวลาเราทานโคเอนไซม์ Q10 เราจะรู้สึกได้ถ้าโคเอนไซม์ Q10 นั้นบริสุทธิ์และมีปริมาณโคเอนไซม์ Q10 ที่เพียงพอตามข้อแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาโคเอนไซม์ Q10 ในเกรดที่บริสุทธิ์ปลอดภัยต่อตับต่อไตและให้ผลที่ดีต่อหัวใจและก็หลอดเลือดซึ่งมีงานวิจัยเกี่ยวกับโคเอนไซม์ Q10 ถ้าเราทานต่อเนื่องเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดความดันช่วยในเรื่องของการลดไขมันในหลอดเลือดโดยเฉพาะไขมันชนิดที่ไม่ดีนะคะรวมถึงส่งเสริมสนับสนุนให้มีการฟื้นฟูท่อเลือดและก็หลอดเลือดด้วย โคเอนไซม์คิวเทนยี่ห้อที่เนจะแนะนำก็คือ
ยัวร์ฮอร์ธอนโคเอนไซม์คิวเทน ซึ่งเนทานมาอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องตลอดเวลานะคะ วันละ 6 แคปซูล เช้า 2 กลางวัน 2 เย็น 2 เพื่อที่จะฟื้นฟูท่อเลือดหลอดเลือดสมอง หัวใจ ตับไตไส้ปอด ให้ทำงานอย่างตรงประสิทธิภาพ และรักษาปริมาณโคเอนไซม์คิวเทนซึ่งเป็นปริมาณที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราควรจะทานกี่แคปซูล ซึ่งมันเป็นการส่งต่อความสะดวก และถ้าเกิดวันนี้ใครอยากจะได้ความสะดวกจากโคเอนไซม์คิวเทนในเกรดที่ปลอดภัยต่อตับต่อไตและเห็นผลลัพธ์นะคะ สามารถที่จะสอบถามข้อมูล inbox เข้ามา หรือว่าติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่เนได้แจ้งเอาไว้เลยนะคะ